วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ลงพื้นที่ไปชวนพ่อค้าแม่ขายมาเข้าโครงการคนละครึ่ง plus ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ยืนยันว่าข้อมูลปลอดภัยไม่ส่งต่อให้สรรพากรอย่างแน่นอน วันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสเดินประชาสัมพันธ์โครงการคนละครึ่ง plus ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการร้านค้าที่ลงทะเบียนในวันแรกแล้วก็สามารถต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้อันนี้ที่เห็นน่าจะเป็นตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังใกล้ๆกรมประชาสัมพันธ์ครับท่านรองนายกบอกว่าก็จะเน้นไปที่รายย่อยพ่อค้าแม่ค้าในตลาด โดยที่ไม่เปิดให้ Modern Trade หรือว่ารายใหญ่เข้าร่วม ครั้งนี้ร้านย่อยๆที่มีรายได้ไม่เกิน 1,800,000 บาทสามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้ด้วยแบบนี้ก็คือไม่ได้จดแวต จากเดิมเนี่ยเฉพาะที่เป็นร้านค้าที่เป็นบุคคลธรรมดา ก็คาดว่าน่าจะมีร้านค้าไม่ต่ำกว่า 900,000 รายนะครับมีเงินสะพัด 88,000 ล้านบาทส่วนใหญ่ โดยเงินส่วนแรกก็มาจากงบรัฐบาล 44,000 ล้านนะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งมาจากการใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน ร้านค้าที่เคยเข้าร่วมเฟส แรกเฟสก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยมีฐานข้อมูลอยู่ประมาณ 900,000 ก็สามารถที่จะอัปเดตแอปถุงเงินกดปุ่มยอมรับเงื่อนไขเพื่อเข้าสู่โครงการคนละครึ่ง plus ได้ทันที ส่วนร้านค้าใหม่นะครับที่จะเข้าร่วมโครงการก็ลงทะเบียนโดยการใช้บัตรประชาชนรูปถ่ายร้านค้าเพื่อยืนยันว่ามีร้านค้าจริงๆ และถ้าหากเป็นร้านค้าในกทมยืนยันตัวตนได้ที่สำนักงานเขตนะครับ ที่ต่างจังหวัดก็ไปที่กระทรวงมหาดไทยแล้วก็นำหลักฐานไปที่แบงก์กรุงไทยยืนยันมีตัวตนมีร้านค้าเมื่อตรวจสอบครบถ้วนภายใน3วันก็จะเข้าสู่ระบบแอปถุงเงินได้ ทีนี้รอบนี้ครับก็เปิดโอกาสให้รถรับจ้างแท็กซี่สามล้อมอเตอร์ไซค์วินที่มีใบอนุญาตถูกต้องเข้าร่วมโครงการได้โดยจะเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมครับ ท่านรัฐมนตรีคลังท่านรองบอกว่าโครงการนี้เป็นระบบปิด ข้อมูลค้าขายจะไม่ถูกส่งต่อให้กับใครไม่ส่งให้กับสรรพากรด้วยอย่ากังวล การทำโครงการนี้ต้องการสร้างแรงจูงใจให้ผู้เสียภาษีที่อยู่ในระบบกว่า 11 ล้านคนไปฟังประเด็นนี้จากท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
อย่างโครงการคนละครึ่ง plus ครั้งนี้เนี่ยเราจะให้แรงจูงใจสำหรับประชาชนนะครับคนที่อยู่ในระบบ ภาษีเนี่ยเขาคนประชาชนคนไทยที่อยู่ในระบบภาษี 11 กว่าล้านคนเนี่ย เขาจะได้เงินในโครงการคนละครึ่ง plus มากกว่าอันนี้เพื่อทำให้เห็นว่าเขาเป็นผู้เสียภาษีโครงการคนละครึ่ง plus นี่ก็จะมาจากเงินภาษีของพวกเราเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะได้สิทธิ์มากกว่าตัวร้านค้าทั้งหลายเนี่ยอย่าไปกังวลเลยครับยอดขายคุณมากขึ้นร่ำรวยขึ้นก็ไม่ต้องกังวลหน้าที่เสียภาษีเนี่ยมัน ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยอ่ะแต่ข้อมูลคนละครึ่ง plus ผมยืนยันว่าข้อมูลเนี้ยจะไม่มีการถูกส่งให้ใครรวมทั้งกรมสรรพากรด้วย
ทีนี้พวกธุรกิจซื้ออาหารขายอาหารออนไลน์ food delivery เนี่ยตอนนี้มีแพลตฟอร์ม 4 แห่งนะครับที่มีความสนใจเข้าร่วมโครงการแล้วก็พร้อมที่จะให้สิทธิประโยชน์กับผู้รับบริการด้วยเช่นส่วนลดค่าบริการที่ร้านค้าจะให้กับทางแพลตฟอร์มหรือว่าค่า GP เป็นพิเศษนอกจากนี้ตัวแอปถุงเงินนะครับก็จะสอนร้านค้าทำบัญชีอย่างง่ายเพื่อช่วยให้ธนาคารพิจารณาสินเชื่อได้อย่างสะดวก ลดปัญหาการกู้หนี้นอกระบบและขาดสภาพคล่องโดยร้านค้าจะต้องทำบัญชีให้ถูกต้องเพื่อรับประโยชน์อย่างเต็มที่ ประชาชนนะครับรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในสัปดาห์ถัดไปก็คือ 20 ตุลาคมโดยรัฐมนตรีคลังก็บอกว่าเมื่อเริ่มใช้สิทธิ์ 29 ตุลาจนถึง 31 ธันวาเนี่ยเศรษฐกิจน่าจะคึกคักและฟื้นจากภาวะติดลมได้ในไตรมาสที่ 4 ทีมข่าวโมโนก็ไปที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังเช่นเดียวกันครับ หลังจากส่งท่านรัฐมนตรีแล้วก็ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าก็พยายามเร่ง คุยกับร้านข้าวคลุกกะปิก็บอกว่าโครงการนี้ ทำให้คนน่าจะกล้าจับจ่ายได้มากขึ้นก็คาดว่าพ่อค้าแม่ขายก็จะลืมตาอ้าปากกันได้หลังจากที่เศรษฐกิจซบเซามานานแล้วก็เป็นการกระตุ้นด้วยครับ
ถ้ามันเข้าง่ายก็จะเข้าอยู่
ก็คือเหมือนเรายังไม่ได้ศึกษา
ยังไม่ได้ศึกษายังไม่รู้เลย ถ้าพี่ไม่บอกผมก็ไม่รู้นะ
แสดงว่าเราไม่รู้เลยว่าในปีนี้เนี่ยเขาสามารถให้รถสาธารณะเข้าร่วมได้ใช่ไหม
ครับ ยังไม่รู้เรื่อง ก็น่าจะดีอยู่นะพี่ น่าจะ
น่าจะดีอยู่
ใช่ว่าถ้าไปไกลๆแพงๆหน่อยลูกค้าก็น่าจะ save ได้ครึ่งต่อครึ่ง ก็ดี ถ้า
ก็ดีต่อลูกค้าด้วย
ครับดีต่อลูกค้าด้วย ดีกับเราด้วยแหละ
ทีนี้มันก็จะมีประเด็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านบางกลุ่มที่เขาไม่มีมือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยเขาบอกว่า ไม่สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้ก็อยากให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาในจุดนี้ด้วยไปคุยกับคุณทองสาเพชรรักชาวบ้านบุรีรัมย์ซึ่งมีอาชีพทำนาเขาบอกว่าโทรศัพท์ที่ใช้อยู่เนี่ยใช้มานาน4 ปีแล้วเนี่ยคุยกับแบงค์แล้ว ก็บอกว่าเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าต้องซื้อใหม่จึงจะสามารถลงทะเบียนได้ แต่ไม่มีเงินซื้อมือถือก็อยากจะให้รัฐบาลช่วยหาแนวทางหน่อยคนที่มีโทรศัพท์รุ่นเก่าเนี่ยน่าจะมีอีกเป็นจำนวนมากครับ